Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำอาหารฝรั่งอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือ Fish and Chips ทอดปลายังไงให้กรอบ และมันฝรั่งทำยังไงให้กรอบไร้น้ำมัน ก่อนจะไปดู กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับ ผมมีเคล็ดลับมาบอกมากมาย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ บีบมะนาวเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว และจะทำให้ avocado ของเราไม่ดำครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำ เพิ่มความเค็มด้วยเกลือ ส่วนใครจะเพิ่มน้ำตาลก็ได้นะครับผม ผักชีลาวเพื่อเพิ่มความหอม มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่ต้นหอมผักชีแทนก็ได้ครับ สูตรนี้ผมจะใช้เนื้อปลาทับทิมได้มาจากแมคโครครับ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เนื้อปลานิล ปลากระพง ปลาแซลมอน หรือว่าเนื้อปลาอะไรได้ทุกชนิดครับ ขอให้แล่ออกมาแล้วไม่มีก้างครับ ที่สำคัญนำมาล้างคาวออกให้ได้เยอะๆ แล้วก็ซับให้แห้งๆนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ ตั้งน้ำมันรอไว้นะครับ แล้วเราก็ไปทำแป้งเพื่อที่จะชุบปลาของเราทอดกันครับ เคล็ดลับที่จะทำให้ปลาของเรากรอบก็คือน้ำเย็นจัดและน้ำแข็งนะครับ สูตรนี้ผมใช้แป้งข้าวเจ้า 1 ถ้วยตวง แป้งทอดกรอบ 1 ถ้วยตวง แป้งอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวง น้ำและน้ำแข็ง 1 แก้วครับ สูตรของฝรั่งเขาจะใช้เบียร์เย็นจัดหรือไม่ก็โซดาครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็ได้นะครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็ผสมออกมาให้ได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อปลาที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้ากับแป้งรอทอดครับ ก่อนจะนำปลาของเราไปทอด เราก็มาทอดมันฝรั่งสำเร็จรูปของเรากันก่อนนะครับ นำมันฝรั่งแช่แข็งออกมาเทลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับ แล้วก็นำเข้าไปทอด ความร้อน 200 องศาเซลเซียส ตั้งเวลา 20 นาทีนะครับ แล้วเราก็มาทอดปลาของเรา น้ำมันที่ตั้งรอไว้ก็ร้อนจัดแล้วครับ ใส่ปลาของเราลงไปทอดครับ เมื่อความเย็นมาเจอกับน้ำมันที่ร้อนจัดๆ ความกรอบก็จะมาเยือนครับ ไม่ต้องกลัวว่าปลาและแป้งของเราจะไหม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความเย็นก็จะทำให้น้ำมันของเราลดอุณหภูมิลง แล้วก็ทอดต่อไปด้วยไฟกลางครับ ทอดจนปลาเรากรอบได้ที่ ก่อนจะตักลงเร่งไฟแรง 1 นาทีครับ เสร็จแล้วครับ ปลาที่ได้กรอบเหลืองน่าทานมากๆครับ การทอดปลาก็จะใช้ประมาณ 10 นาที 10 นาทีผ่านไปพอเราได้ปลาแล้ว เราก็ไปดูมันฝรั่ง นำออกมาเขย่าเขย่าเพื่อที่มันฝรั่งจะได้สุกทั่วกันนะครับ เป็นการทอดครั้งที่สองนะครับ เพราะว่ารอบแรกทานเกือบหมดครับ ปลาของเราก็เหลืองกรอบน่าทานเหมือนเดิมครับ เราก็นำปลาของเรามาจัดลงจานกันครับ การจัดจานเราก็จะแบ่งเนื้อที่ไว้สำหรับมันฝรั่งแล้วก็ซอส yoghurt ของเรานะครับ ฝรั่งเขาจะทานอาหารในจานเดียวนะครับ เขาจะไม่แบ่งหลายจานเหมือนเรานะครับ พอจัดปลาเสร็จแล้วขาดมันฝรั่งมันฝรั่งของเราก็สุกกรอบได้ที่แล้วครับนำมาจัดวางลงจานได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ
ได้เวลาชิมแล้วครับ มันฝรั่งกรอบมาก
มันฝรั่งจิ้มกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำส้มสายชูจากข้าวมอลต์นะครับ ที่เขาทานคู่กับ
อร่อยมากๆครับ
fish and chips ฝรั่งเขาบอกขาดไม่ได้ แต่สำหรับผมเฉยๆไม่มีก็ได้ครับ
อร่อยมากๆ ลองไปทำทานกันดูนะครับผม